สามชั้นน่ากินมาก น่ากินสุด แบบมีเดียมนะคะ น่ากินมาก อร่อยมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่บนรถอีกแล้วนะคะวันนี้วันสบายๆชิลๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปคาเฟ่แล้วก็จะพาไปทานข้าวด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตอนนี้อากาศเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคน ต่ำสุดเหมือนจะอยู่ที่ 3 องศามั้งคะดอยอินทนนท์หรือว่ากิ่วแม่ปาน ล่าสุดคือหนาวมาก ตอนนี้อากาศเชียงใหม่อยู่ที่ 25 องศานะคะ แล้วใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่ก็คือโรงแรมเต็มค่ะ ก็ต้องหาดีๆนะคะ แล้วก็โรงแรมราคาขึ้นแล้วตัวนี้ นี่เรากำลังจะพาทุกคนไปทานข้าวนะคะ ใครที่ชอบทานเนื้อบอกเลยว่าข้าวหน้าเนื้อร้านเนี้ยคืออร่อย ใกล้ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านจะอยู่แถวแถวนิมมานนะคะทุกคน อยู่ตรงกลางนิมมานซอยอะไร ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่เคยจำซอยได้เลยค่ะ มานิมมานนะคะ คือหลงตลอด จำได้แค่ซอย 7 ค่ะ ซอย 3 ซอย 7 เท่านั้น <laughs> ซอยอื่นข้ามไปก่อน 1 2 คืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วค่ะทุกคนไปทานข้าวกัน อึบอึบ ความตัวอุ๊ยแดดแรงมาก ร้านคืออยู่ตรงนี้เองค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไป ร้านน่ารักมาก เป็นร้านแบบเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก Uncle Kani ค่ะ โอ้ย Hi เมนูก็จะมีแบบข้าวหน้าเนื้อนะคะ เพิ่มไข่ได้ มีกาแฟด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ใครที่แบบอยากทานเป็นเซตก็มี สลัดด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากทานก็มี นี่เราสั่งเมนูนี้ไปค่ะทุกคน บีฟข้าวหน้าเนื้อนะคะ อันนี้ใครไม่ทานเนื้อก็มีหมูด้วยนะคะทุกคน ชิมแล้วก็นี่ค่ะทุกคน น่ากินมาก หอมมาก หน่อไม้ฝรั่งกับมะเขือเทศย่างนะคะ อร่อยมาก หน่อไม้ฝรั่งก็คือ นุ่ม ไม่แข็ง มะเขือเทศนะคะ เป็นอะไรที่ต้องทำใจค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ชอบกินมะเขือเทศอะ แต่ก็อยากกินนะคะ ไม่ชอบกินมะเขือเทศลูกใหญ่ แต่ว่ามะเขือเทศลูกเล็กสู้อยู่ค่ะ มีทุกคนมีดอกเกลือนิดนึงด้วยนะ เดี๋ยวลองชิม หวาน หวานแล้วก็มีความแบบเค็มนิดนึง อร่อยกลมกล่อมถ้าปกติเป็นคนไม่กินมะเขือเทศนะคะ แต่อันนี้อร่อย วันเนื้อมาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นมีเดียมนะคะ ก็ไข่ดองค่ะขาดไม่ได้ ใครที่ชอบกินข้าวหน้าเนื้อนะคะ ต้องมาค่ะร้านนี้ จัด เริ่มเลย อุ้ยน่ากินมาก ลองมาฝรั่ง อร่อยมากค่ะทุกคน ใครที่ชอบข้าวหน้าเนื้อนะคะ อันเข้าครานี้นะคะทุกคน อร่อยจริง ถ้าใครอยากเพิ่มรสชาติก็ปรุงได้นะคะ เราชอบแบบใส่เกลือเพิ่มกับพริกไทย อร่อย ทุกคนตอนนี้เรากินอิ่มแล้วนะคะ รสชาติก็คืออร่อยมาก ใครที่แบบชอบข้าวหน้าเนื้อนะคะ อันคือคานี้ค่ะ มาค่ะ อร่อยมากจริง อร่อยไม่อร่อยนะคะ ให้ดูว่าเรากินหมด แบบ หมดเลยอะ ไม่เหลือ ทุกคนเราชอบร้านมาก คือร้านน่ารักมากเลยอะ นี่ทุกคนมีน้องนี้ด้วยนะ น่ารักมาก <laughs> เฮ้ยน้องเขาชื่อ อันนี้ชื่อตัวว่าอะไรนะ ไม่รู้น่ารักอ่ะ นี่นะคะทุกคนเจ้าของร้านตัวจริงค่ะ เจ้าของร้านตัวจริงอยู่นี่นะคะ น่ารักมาก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ สวัสดีนุชดีนุช น่ารักมาก มี2ตัว ตัวอยู่ตรงนี้นะคะใจเอ๋ ตัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านเลย ก็คือเดินไปตรงนี้ก็จะเจอคาเฟ่อีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกัน โอ้ยเครื่องบิน ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมทุกคน ดังมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไปคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า เอเดลวีค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ร้านข้าวหน้าเนื้อเมื่อกี้มาก จะถึงแล้วนะคะ คือเดินมาแบบใกล้มาก ถึงแล้วนะคะทุกคน เอเดลวีนะคะ ร้านน่ารักมาก ร้านติดกับโรงแรมเลยอ่ะทุกคน ใครที่มาพักก็คือได้มาเที่ยวคาเฟ่ไปด้วย เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ
อ่อนกลางเข้มคั่วอะไรดีครับ
เอาคั่วอ่อนค่ะ น่ารักมาก มีชั้น2ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน เฮ้ยเขาจริงๆอ่ะร้านเนี้ยก็คือ เขารีโนเวทใหม่ โอ้ข้างบนไปห้องน้ำชั้น2เป็นแบบ ห้องน้ำนะคะ ร้านน่ารักจริง ร้านน่ารักมากค่ะทุกคน เราสั่งเป็นครัวซองมานะคะ แล้วก็ อเมริกาโน่ค่ะ เช่นเคย กาแฟก็อร่อยนะคะทุกคนเราสั่งเป็นคั่วอ่อน คือเราชอบกินที่แบบเปรี้ยวๆไปปลายเราไปชิมครัวซองกันนะคะทุกคนชิม อร่อย หอมเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็ กาแฟอร่อยดีค่ะ แต่ว่าวันนี้คือคนเยอะแบบคนมานั่งทำงานเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันบนรถเครื่องอีกแล้ว เราจะพาแวนไป กิน ชาบูหมูจุ่มอีกแล้วตลอดไป forever นะคะ ช่วงนี้อากาศเชียงใหม่ก็คือ เย็นมาก เหมาะกับการแว้นสุดๆ แต่ว่าฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะทุกคนต้องแบบ รักษาสุขภาพกันด้วย รถเยอะมากทุกคน อ๋อ ร้านที่เรากำลังจะพาไปกินนะคะ มันจะมีแบบว่ามีชาบู มีเนื้อย่างด้วย แบบมีหลากหลายเมนูเลย มีของทอดนิดหน่อย เทศกาลปีใหม่แล้วค่ะ ธันวาคม รถจะเยอะมากนะคะ อีเวนต์เยอะช่ำ รถติดช่ำ ว้าย น่ากลัวมาก แนะนำว่าให้ แว้นรถเครื่องหรือว่าแบบนั่งแกร็บไบค์ดีกว่านะคะ ช่วงนี้ก็คือเชียงใหม่รถติดมาก คือถ้าจะไปที่ไหนก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงค่ะ ช่วงนี้เป็นแบบว่า 5 โมง 6 โมงเย็นนี่คือรถติดมาก วันนี้เป็นวันพุธด้วยเนาะ รถมันก็เลยเยอะเป็นพิเศษ นี่นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าถนนคนเดินบัวลายค่ะ ทุกๆวันเสาร์เขาจะมี แบบถนนคนเดินอะไรแบบนี้ ใครที่มาเชียงใหม่วันเสาร์ก็คือมาเดินได้นะคะ คือทั้งเส้นเนี่ยเป็นถนนคนเดินหมดเลย ก็จะมีแบบพวกร้านค้าต่างๆ ของกินมากมายนะคะ ก็มาเที่ยวได้ ลมเย็นมากทุกคน บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ อุ๊ยนี่ตรงนี้เขาก็จะแบบ เป็นของกินนะคะโซนของกินวันเสาร์ถนนคนเดินบัวลายนะทุกคน แต่ตรงนู้นจนถึงตรงนี้นะคะ แบบถนนคนเดินก็คือยาวมาก ทุกคนสามารถเดินได้แบบ ฉ่ำๆเลยล่ะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ อันนี้จะเรียกว่าคูเมืองนะคะ คูเมืองเจียงใหม่เจ้า ทุกคนมาเชียงใหม่ก็คือมีรถแดงใช่ไหมคะ รถเหลืองเนี่ยเขาจะแบบว่าไปแบบโซนนอกๆนะทุกคน ใครที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นรถเหลืองก็คือรถสีเหลือง สีแดงแบบนั้นนะคะ เขาก็จะวิ่งในเมืองเชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบรถสีเหลืองๆสองแถวสีเหลืองเขาก็จะวิ่งไปแบบโซนนอกๆนะคะ อันนี้นะคะ ตลาดประตูเชียงใหม่นะคะ ทุกคนก็อยู่ติดกับ ถนนคนเดินบัวลายเลย ถ้าข้ามมาอีกฝั่งก็จะเป็นถนนคนเดินบัวลายนะคะ ของกินเยอะมาก ใครที่มาแบบโซนนี้นะคะ ก็มาหาของกินแถวนี้ได้ แบบมีร้านโรตีรามงราเมงผัดไทยนะคะ อุ้ยนี่ร้านนั่งดื่มนั่งดื่มนะคะทุกคนแบบวินเทจมากเลยอ่ะ <laughs> วินเทจมากอะชอบอะจริงๆอะมันมีร้านคาเฟ่ตรงนี้ด้วยทุกคน คาเฟ่เนี่ยคือสวยมากแถวนี้คาเฟ่เยอะมากเลยนะคะ แบบซอยเล็กๆอะไรแบบเนี้ย คาเฟ่เยอะจริงคนเยอะมากทุกคนป๊าด <laughs> อย่าหามาเด้อตอนธันวาคมเด้อทุกคน เยอะเกินรถ อันนี้คือเราขับมายังไม่เห็นแบบว่างเลยนะคะถนนรถเยอะจริง ถ้าแว้นมานะคะ สภาพหัวก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> แต่แว้นมามันเร็วอ่ะทุกคน มันถึงเลย มันถึงแบบไวมาก แบบไม่รถติดด้วย ไปค่ะ ร้านที่เราจะพาไป ชื่อว่าร้านสมพงษ์นะคะ มันก็จะมีเมนูแบบ หมูจุ่มเนื้อย่างก็มี แล้วก็แบบของทอดก็มีนะคะ คือเราเดินไปได้เลย เขาจะอยู่แถวอยู่ติดกับวัดช่างแต้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปกัน เนี่ยสองข้างทางก็จะมีแบบ โรงแรมที่พักอะไรแบบเนี้ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวัดเลย ส่วนใหญ่เชียงใหม่โซนนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบ ของแบบมินิมอลแบบวินเทจ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ชาวต่างชาติเยอะ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นแบบเกสต์เฮาส์ที่พักเยอะค่ะ ร้านอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนนี้นะคะ เราก็จะมี QR code ให้สั่งอาหารนะคะ แล้วก็สแกน เลยจ้า นี่ก็จะขึ้นเมนูมานะคะ คือมาร้านเนี้ยต้องสั่งนี้นะคะ หมูจุ่มสมพงษ์ค่ะ อร่อยมาก คือเราเคยกินร้านนี้แล้วแหละ แต่ว่ามากินอีก เพราะว่ากินหลายรอบแล้วแหละ เพราะว่าอร่อย หมูจุ่มอร่อยมากจริง แล้วก็เราสั่ง เนื้อน่องลายเพิ่มไปนะคะ นี่ทุกคนอันนี้เรายังไม่เคยกิน เราสั่งอันนี้ไปค่ะ ลิ้นวัวคั่วพริกเกลือ คือน่ากินมาก แต่ยังไม่เคยทานนะคะ ก็เคยลองสั่งมาทานดูว่าแบบว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองสั่งมาจริงๆเขามีแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ใครที่แบบชอบดื่มชอบ drink ก็คือมาได้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทานนะคะ เขาก็จะมีแบบน้ำผลไม้ด้วย อะไรใดๆเฮ้ยมีเมนูเยอะนะคะ ค็อกเทลก็มีนะคะทุกคน เมนูเยอะมาก ใครที่แบบนี่ เนี่ย ใครที่แบบว่าไม่ทานเบียร์ ไม่ทานเครื่องดื่มที่มีฟองนะคะ ก็จะมีแบบน้ำ มีชา มีน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยด้วย นั่งตรงนี้เลยนะคะ คือเราชอบตรงที่ว่า มันติดถนนเลยอะมัน feel แบบ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศ ไม่อยู่ไทย <laughs> feel เหมือนอยู่แบบ vibe ดีมาก อย่างนี้เลยล่ะ บรรยากาศดีมาก อาหารมาเร็วมากทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนเราสั่งเป็นชุดหมูนะคะ ใครที่ไม่ทานเครื่องในก็บอกเขาได้นะคะว่าไม่เอา ในชุดหมูจุ่มก็จะมีชุดผักมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เราสั่งเพิ่มค่ะเป็นมาม่าเกาหลี2ก้อนเลยจุกๆ น้ำซุปก็จะเป็นน้ำดำนะคะ แต่ว่าแบบมีความแซ่บ จิ้มก็จะเป็นแบบ feel น้ำจิ้มสามรสนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้ คือน่ากินอะ น่ากินเวอร์ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ อุ้ยน่ากินมากอ่ะ นี่เนื้อล่องลายค่ะ เราสั่งเพิ่มมาคือแบบ น่ากินมาก นี่ทุกคนน้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบน้ำจิ้มสามรสนะคะ เริ่มเลย จิ้มโป๊ะ อร่อยมาก นี่นะคะทุกคนสามชั้นคือน่ากินมาก พอจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ อร่อยมาก ทุกคนน้ำจิ้มมันจะแซ่บนิดนึงนะ ใครที่แบบว่าไม่ทานเผ็ดก็อาจจะ บอกเขาได้เผื่อมีน้ำจิ้มแบบอย่างอื่น ว้าวทุกคนมาแล้ว เมื่อกี้เราสั่งลิ้นคั่วพริกเกลือไปด้วยทุกคนคือหอมมากอ่ะ หอมมาก ดูดิ น่ากินมาก ว้าว แต่บางคนไม่กินลิ้นนะคะทุกคน แต่ว่าเคยไปกินที่ญี่ปุ่นแล้วรอบหนึ่งรู้สึกว่า ฉีกกฎทุกอย่างบนโลกใบนี้เกี่ยวกับลิ้น เพราะว่าอร่อยมาก ที่ญี่ปุ่นคือทำถึง แต่เรามาลองกันนะคะว่า ลิ้นคั่วพริกเกลือครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง หอมนะคะทุกคน แบบเขามีความแบบมีกระเทียม มีแบบพริก มีต้นหอมอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าต้องจิ้มน้ำจิ้มไหม เดี๋ยวลองกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน ไม่มีกลิ่นลิ้นเลย กรึบกรึบ ทุกคน คนไม่ทานลิ้นก็ทานได้ค่ะ เพราะว่า แบบ คือ ตอนแรกที่ไม่กิน เพราะว่าแบบเรากลัวคือแบบว่ามันมีกลิ่นคาวใช่ไหม แต่เนี้ยคือไม่มีเลย อร่อย ได้เคี้ยวกรึบๆนะคะ ไม่เหนียว ใครที่แบบไม่ทานลิ้นก็คือทานได้นะคะ คืออร่อยค่ะ ลองดูนะคะ เปิดใจ <laughs> ที่ไม่ทานลิ้นไม่ทานเครื่องในนะคะ เพราะรู้สึกว่า มันมีกลิ่นคาวอะไรเงี้ย แต่ร้านนี้ก็คือไม่มีกลิ่นเลย อร่อยค่ะ ที่เรากินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบจิ้มน้ำจิ้มบ้าง ว้าจิ้มไปเลยนะคะทุกคน ไปลองดู จิ้มน้ำจิ้มเราดีมาก อร่อยขึ้น แบบอร่อยเลยล่ะ อร่อย เดี๋ยวเราจะมาลองทานเนื้อนะคะ เนื้อน่องลายนะคะทุกคน คือถ้ากินเนื้อจุ่มนะคะ เราไม่ต้องลวกนานนะทุกคน เราลวกแค่แบบพอให้น้องเขา เอ๊ะ ตกใจก็พอ ไม่ต้องลวกเยอะ ถ้าลวกเยอะเดี๋ยวมันจะเหนียวนะคะ สุกเกินไปมันจะเหนียวเนาะ ฟิวว่าประมาณนี้พอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ครบ เนี่ย แบบนี้พอแล้ว ลวกประมาณนี้พอนะคะ แบบไม่ต้องสุกมากนะทุกคน เดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ ว่าเนื้อจะเป็นยังไง อร่อย อร่อยนะทุกคน ไม่เหนียว ทุกคนความที่เรานั่งแบบติดถนนใช่ไหม ก็จะมีแบบฟีลว่า คนที่เขาแบบเดินผ่านไปผ่านมาแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็กินแบบอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะ เอ๊ะ กินอะไรอะไรเงี้ย เราก็แบบกินฉ่ำอร่อยเลยล่ะ <laughs> ก็จะแบบมีความ เขินนิดหน่อย ทุกคนคือเราจะบอกว่าแบบถ้าใครที่แบบว่าไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า <laughs> น้ำซุปเขาแซ่บแล้ว น้ำจิ้มเขาก็แซ่บด้วย กินไปกินมามันจะรู้สึกว่า มันชาทุกคน แต่มันไม่ได้ชาแบบหม่าล่านะ มันแบบรู้สึกแซ่บอะพูดยังไงดีมันแซ่บอะ <laughs> มันแซ่บแบบไทยๆ แล้วก็แต่ว่าพนักงานเขาก็จะถามนะคะ ว่าแบบเราทานเผ็ดได้ไหมหรือว่าแบบเผ็ดน้อยค่ะ ก็แจ้งเขาได้ เพราะเขาจะได้แบบปรุงน้ำซุปมาแบบเผ็ดน้อยอะไรอย่างนี้ ทุกคนตอนนี้คือเราเริ่มอิ่มแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูว่ามีของหวานให้กินหรือเปล่า เราก็จะหาของหวานกินนะคะ สาวๆแบบเรา มีอะไรให้กินไหมนะ อุ้ยทุกคนเขามีไอติม มีไอติมกะทิทับทิมกรอบ ไอติมกะทิได้อยู่แล้วตอนนี้ นี่ทุกคนเขามีเมลอน มีเมลอน มีช็อกโกแลตไอศครีมนะคะ เป็นแบบมัสเมโล่แล้วก็มีไอติมกะทิทับทิมกรอบ มีเฉาก๊วยหนึบ แล้วก็มีไอติมช็อกโกแลต เราจะกิน ไอติมกะทิทับทิมกรอบนะคะ เริ่มเลย เดี๋ยวเราสั่ง เอาไอติมกะทิทับทิมกรอบค่ะหนึ่งที่
ถ้ารีวิวใน Google นะคะไอติมกะทิทับทิมกรอบเดี๋ยวจะต่อให้เป็นฟรีให้ พอดีว่าถ้ารีวิวใน
อ๋อ
Google จะได้ไอติมฟรีหนึ่ง
อ๋อได้ค่ะ รีวิวก็ได้โอเคค่ะ
ขออนุญาตเบาไฟนะคะ
ได้ค่ะ คนตอนนี้นะคะ ถ้ารีวิวใน Google Map ได้ไอติมกะทิ ทับทิมกรอบฟรีค่ะ เราก็รีวิวสิคะ <laughs> เราก็รีวิวเลยค่ะวันนี้ เราแค่รีวิวนะคะ เราก็จะได้ไอติม กะทิทับทิมกรอบฟรี นี่ทุกคนเรารีวิวแล้วนะคะ5คะแนนค่ะ รีวิวแล้วค่ะ แล้วก็
ขอบคุณมากนะคะ
อันไหนเอ่ย ขึ้นอย่างอันนี้
ขอบคุณมาก
ค่ะ รีวิวแล้วนะคะ เราก็จะได้ไอติมกะทิทับทิมกรอบฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยน่ากินมาก น่ากินมากอ่ะ ดูดิ ทุกคนคือน้องน่ากินมากอ่ะอุ๊ยอันนี้เพียงแค่ทุกคนรีวิวนะคะ สมพงษ์ใน Google Map ก็คือรับน้องฟรีไปเลย อุ้ยไอติมน่ารักมาก feel ไอติมโบราณอ่ะทุกคน แต่เป็นไอติมกะทิอ่ะ แล้วมันคือไอติมโบราณเลยนะเนี่ยเดี๋ยวชิมก่อน feel นั้น วิแข็งอ่ะ <laughs> มันคือไอติมโบราณกลัวหกค่ะ อันนี้คือทางบ้านลุ้นอยู่ ลองชิม อร่อยมาก หอมกะทิ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้วนะคะ คืออิ่มมาก ใครที่แบบชอบจิ้มจุ่มแบบแซ่บๆนะคะ ร้านสมพงษ์ก็คือตอบโจทย์ เป็นแบบแซ่บแบบไทยๆนะคะ แล้วก็ ใครที่แบบอยากทานเนื้อย่างเขาก็มีนะคะ มีหลายเมนูเลย ก็คือมาทานกันได้นะคะทุกคนไว้รอบหน้าจะพาไปกินที่ไหนอีก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย